บัดนี้ก็มาเปิดเบิ่งซิมได้บัดนี้
เปิดบังซิมครับพี่น้องโอ้ดอกฟุตบัก
ว้าว
กำลังสุกกำลังสุก
ซิมซะก่อน เอ้ยซิมซะก่อนเด้อบัดนี้กำลังสุกได้ที่
เรือ
ซูมดูไกลๆ
เต็มความนัว เป็นได เป็นได
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วใส่เครื่องนะครับ
กระชาย
กระชาย
พริกไทยสด
พริกไทยสดครับใส่ลงไป
ใบบักหูฉีก
ใบมะกรูดครับ
ใส่เอาสีสันมันจังหน่อย
จังน้อยมะพริกลูกโดดครับ
ลูกโดด สวัสดีค่ะยายรวยพาจวดช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดกบผัดกะเพรากบพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปมาเบิ่งขั้นตอนแรก ก็มีกบสับไว้แล้วใบกะเพราพริกชี้ฟ้าหั่น
แมน
เพื่อสิได้หน้าตาสวยงามใบมะกรูดฉีก
ใบมะกรูด
กระชาย
เตรียมไว้หมดแล้วครับ
หั่นเป็นฝอยๆนี่ล่ะใส่หลายเท่าใดแฮ่งดีเป็นยา
นะ
แล้วก็พริกไทยสด
ตำเครื่องเพิ่มครับตำอย่างแน่เครื่องตำ
ตำเพิ่ม ก็มีพริก
พริกกระเทียม
กับกระเทียมนี่ล่ะเพื่อ <coughs> เพิ่มพริกแกงเด้มันจังค่อยรสชาติ
อ๋อ
เข้มข้นเฮาก็เอากระเทียมใส่จัก กระเทียมจีนบ่แม่นกระเทียมไทยอ่ะเนี่ย มันหัวใหญ่เขาเอิ้นกระเทียมจีน
กบซื้อมาเลยครับเด้อนี่สับไว้เรียบร้อย
เฮาก็ไทย
วันนี้เมนู ผัดเผ็ดกบ
มันจีบ ผัดเผ็ดกบ
อาหารปลาจังหน่อยครับมื้อนี้
อาหารบ่แม่นอาหารไทยกรุงเทพดอกนี่อาหารป่า
อาหารปลาอาหารแนว
เพราะว่ากบมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแม่นบ่
อาหารกับแก้ม
ครับ <laughs> แม่นอยู่
<laughs>
<laughs> แล้วก็ตำบ่ต้องให้มันละเอียดคักดอกพี่น้อง นี่ละตำซ้ำนี่แหละ เพื่ออะไรเพิ่มความหอมของอัน พริกแกง
แม่นทำความเผ็ด
ความเผ็ดพริกแกงมันบ่ค่อยเผ็ดเด้ พริกแกงซื้อมาเด้
ความเผ็ด ความเผ็ดและความหอม
แม่นแล้ว เราก็ใส่น้ำมันพืชเข้าไป
มันหยอดลงไปจังน้อยครับพอได้ขัวพริก
กบมันบ่มันหาใส่หลายจักหน่อย กบมันบ่แม่นหมู
พริกแกงผัดครับนะ
พริกแกงผัด เพราะว่ามันพริกแกงมันเครื่องมันหลาย แต่มันบ่เผ็ด
ใส่จังน้อยครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับพริกแกง
1ช้อน โต๊ะช้อนซดแกงเฮานี่ละ ผัดพริกให้หอมๆซะก่อนเด้อ อันเขาก็เอาพริก ที่เขาตำไว้นี่ใส่จักหน่อย ใส่หลายแหละท่านพ่อกินบ่ได้ เอาไว้นี่ละแค่มันบ่เผ็ด เพื่อเขาจะได้ใส่กบแล้วบัดนี้เขาก็รีขึ้นจักหน่อย บ่แม่นรีขึ้นดอกเร่งไฟ
เร่งเร่งเร่ง
เขาก็ใส่กบตัวบัดเนี่ย ผัดหอมแล้ว
เอากบลงไปผัดให้มันสุกก่อนครับ จังจะได้ปรุงเครื่อง
พูดอ่ะแต่ตอนใหญ่หนังบ่ออกได้กินหนังพร้อม พูดอ่ะ เอ้ย
จะแซ่บครับ
เอ้ย
เมนูเด็ดครับมื้อนี้อาหารป่าครับ
นี่ไว้ถ้าอ้อมมื้ออื่น เอ้ย
หลบควนก่อนหลบควนก่อน
หนังก็กินได้มันก็ เป็นประโยชน์น้ำหนังมันน่ะก็เลยบ่ออก
กินได้เบิด
พูดอ่ะซับเอาแต่ขาตัวมันได้ เอาแต่มองกินได้มันได้ มองกลมๆมันน่ะ
เอาต้มมันกลมๆมัน
ผัดให้มันหอมบัดเนี่ย เพื่อเขาจะได้
ใส่เครื่องปรุงครับ
ปรุงรส
ผงชูรสครับ1 ช้อนโต๊ะ
ประมาณช้อน
ช้อนกาแฟ
กาแฟ ช้อนโต๊ะมันใหญ่
โต๊ะใหญ่ ซอสฝาเขียวครับ
ซอสฝาเขียว
ซอสปรุงรสฝาเขียว
ประมาณช้อนคือกันละช้อนโต๊ะ ประมาณช้อนน้ำตาลด้วย
น้ำตาลครับ กะสิใส่ประมาณ1ช้อนชาครับ ไม่ไหวบอกอีกแล้ว
มันเหนียวป่ะ
เขย่าแล้วบ่
มันเหนียวกันหูมันบ่ได้เอาไม้มาสิ
ไม่อยู่นี่เด้ไปใส่เบิดเด้
เดี๋ยวออกแล้วออกแล้ว
เอาแล้วบ่เด้
ช้อนกาแฟคือกันละใส่หลายบ่ได้
แบบ
มันสิหวานเกินไป
เด้ ที่เป็นของหวานครับ ซีอิ๊วขาวครับ
ซีอิ๊วขาวจะเป็นสีดำประมาณช้อนคือกันละ
<laughs>
ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมันหอย ช้อนโต๊ะคือกันละ
ครับน้ำมันหอยหรือซอสหอยครับ
ซอสหอยนางรมช้อนคือกัน
ช้อนโต๊ะ
แล้วเขาก็เร่งไฟมาเนี่ย
น้ำปลาเด้
บ่
เบายันเข้ม
แม่เฮ็ดนั่งกินบ่ใครเน้นใส่น้ำปลา
เครื่องสนั่นกับเข้มหน่อยเด้ เร่งไฟเข้าครัวไปเลยครับบัด
เร่งไฟบัดนี้เขาก็คั่วให้มันได้ให้มันสุกๆบัดนี้ โอ้น่ากินตลอดเนาะ
ว้ายขนาดบ้านใส่ผักเลยนี่
ตอนโคโลคิเล ใส่น้ำประมาณจัก1 ลิตรเพื่อกบมันจะได้สุก
ครับใส่น้ำจักหน่อยนะครับเด้อ
เพื่อกบต้มใส่ให้มันได้สุกเด้
ครับ พอกบมันได้สุก ใส่น้ำก็ต้มไว้หน่อย
ฝามาปิดไว้ รอสักครู่
รอใส่เครื่องจักครู่นะครับเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งต่อ
บัดนี้ก็มาเปิดเบิ่งซิมเด้อบัดนี้
เปิดเบิ่งซิมครับพี่น้องโอ้ดอกฟุตบัก
ว้าว
กำลังสุกกำลังสุก
ซิมซะก่อน เอ้ยซิมซะก่อนเด้อบัดนี้กำลังสุกได้ที่
เลย
ซูมดูไกลๆ
เติมความนัว เป็นได เป็นได
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วใส่เครื่องนะครับบัดนี้กระซ่า
กระชาย พริกไทยสด
พริกไทยสดครับใส่ลงไป
ใบบักหูดฉีก
ใบมะกรูดครับ
ใส่เอาสีสันมันจังหน่อย
จักหน่อยบักพริกลูกโดดครับ
ลูกโดด นั่นสีสันมันก็น่ากินตัว
ถ้าน้องมีพริกหยวกเขาใส่พริกหยวกก็ได้ครับเพราะว่าพริกหยวกมันใส่หลายได้
แม่น มันใส่หลายได้อันนี้มันใส่บ่ได้มันสิเผ็ด
บ่เผ็ด อันนี้บ่พริกแท้
พริกจินดาเนาะใส่แท้แล้ว พูดอะ เว้ย
น่ากินแล้วครับ
ให้อันไอ้กระชายออกกินจักหน่อยกัน
แมน
กับใบบักหูดกับพริกไทย
กะเพราเขาจะโปะที่หลัง
กะเพราเราจะโปะทีหลัง เขาก็โปะลงไปแล้วมีอะไรใส่เบิดรส
โปะด้วยใบกะเพราครับ
มันเป็นยา
เป็นหอมครับ เป็นความหอม
<laughs> เป็นความหอม
บ่แม่นเป็นหอมบัวเลย
เอ้ย พูดอะ เอ้ย
ถ่ายไกลว่าได้ครับควนมันสิเข้ากล้อง
ซูมดูไกลๆตากล้อง ท่านผู้ชมจะอยากนำ
แมน
ผักกะเพรามันยุบแล้วเราก็ปิดไฟบัด
แมนนะครับน้ำมันก็จะแห้งพอดีครับ
น้ำมันก็สิได้ที่พอดี น้ำอุจุจักหน่อย
มันนวดแล้วเขาก็ตักเสิร์ฟใส่จานกินนะครับบ่า
เราไปหาถาดใหญ่ๆมาก่อน
เพราะว่าเขาซีมนวดแล้ว
เฮานวดาเทไปหาเอาถาดมาใส่ก่อน
เอามาเลย
จานมันสิล้น
มาบัดนี้เขาก็มาตักใส่ถาดครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ หาบ่ละทั้งนี่ห่วย
อันนั้นก็เทโจดรถแล้ว
แม่นอยู่
มาสิยาก
นี่ครับหน้าตาครับ
มันเป็นกระทะมันเป็นหม้อเด้
มันเป็นหม้อเนี่ย
นั่น
หน้าตาประมาณนี้ครับเอ้ย
ปาด
หอมมากเลยนะครับท่านผู้ชม
หอมเลย น่ากินอีหลีอะ
แซ่บแซ่บมาเฮามาเลยปิดกล้องละที่ได้เฝ้ากินเฮา ลาท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะลาเด้อบัดนี้แล้วแล้วผัดกะเพรากบพี่น้องเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อกดปากกระดิ่งนำแหน่เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปพี่น้องท่านผู้ชมก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้เฮงๆปังๆหาเงินหาทองก็ให้มันหมานเด้อจากยายรวยพาจ้วดบ๊ายบาย